วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบสองแล้ว โกฮังสองเดือนกับอีกห้าวัน เป็นยังไงบ้างลูกตอนนี้ คอเกือบแข็งแล้วเนาะ ตอนนี้อ้วนเหนียงออก กินเก่ง กินเก่งแล้วอ๋อก็เริ่มพูดแล้ว
คุยคุย
เริ่มคุย เริ่ม เริ่มอ้อแอ เริ่มออกเสียง ไม่มีไข้เลย ไม่งอแงแล้ว
เย่
อืม ตอนนี้เพิ่งกินนมหม่าม้าเสร็จ แล้วก็เพิ่งอื้อ ไม่ได้อื้อดิ ปกติเวลาอื้อเสร็จจะร่าเริงมากๆ วันนี้ใส่ชุดใส่ชุดตัวเก่ง
นอนอีก
ใส่สัปดาห์ละสองวัน <laughs> สองถึงสามวัน
แปดสัปดาห์นะอืม
อืม เดี๋ยวป๊าป๊าต้องแต่งตัวไปทำลงไปทำงานแล้วนะ
เดี๋ยวลงไปด้วยกันนี่แหละ
นะ
ลงไปเฝ้าป๊าทำงาน
แอตเต้นปุ่ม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 
เปลี่ยนบรรยากาศให้โกฮัง
นี่เนี่ย อันนี้เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าลงไปทำงานไปนั่งที่ออฟฟิศนะ นะ เดี๋ยวไปอยู่ที่ออฟฟิศด้วยกันนะ ไปทำงานด้วยกันเนาะ
เอาลงเอาไว้ที่
ไปดูป๊าป๊าทำงานดีกว่า นะครับ